อย่าเผลอไปทาคิ้วนะทุกคนเดี๋ยวคิ้วหายนะ ทุกคนได้ยินเสียงปะ โอ๊ยเจ็บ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  โอ๊ย โอ๊ย สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับกบในช่อง Kopnantiya กันอีกแล้วนะคะวันนี้นะคะเรามาคุยกันเกี่ยวกับเรื่องสวยๆงามๆกันอีกแล้วนะคะวันนี้นะคะกบจะมารีวิวผลิตภัณฑ์จากเซเว่นกันนะคะคลิปนี้นะคะเกิดจากช่วงนี้เนี่ยกบจะมีสิวเสี้ยนสิวอุดตันค่อนข้างเยอะนะคะเพราะว่าแต่งหน้าบ่อยนะคะตรงจมูกเนี่ยมันก็เลยจะมีสิวเสี้ยนเยอะนิดนึงนะคะคนอื่นนะอาจจะไม่รู้สึกแต่ตัวเราเองอาจจะรู้สึกไงว่าแบบเฮ้ยมันแบบสิวเสี้ยนมันเริ่มเยอะแล้วนะก็เลยลองไปดูที่เซเว่นแถวบ้านนะคะแล้วก็ไปได้อันนี้มานะคะนี่เลยนะคะ Cathy Doll Blackheads Cleansing White Clay Mask นะคะคือกบซื้อมาเพราะเขาเขียนไว้ว่าโคลนกระชากสิวคือใช้คำว่ากระชากสิวเลยนะก็เลยคิดว่าเฮ้ยสิวเสี้ยนมันออกแน่ๆล่ะอันเนี้ยไม่ใช่กระชากสิวธรรมดานะคะแต่เป็นโคลนกระชากสิวสูตรผิวใสด้วยนะคะก็เลยคิดว่าเอ้ยน่าลองแล้วราคา20 บาทเองนะคะคือตัวเนี้ยเขาบอกไว้ว่าจะกำจัดได้ทั้งสิวเสี้ยนแล้วก็สิวหัวดำเลยนะนอกจากนี้นะคะก็ยังช่วยเติมความชุ่มชื้นให้กับผิวนะคะช่วยให้ผิวเนียนนุ่มดูกระจ่างใสนะแล้วก็ช่วยลดความหยาบกร้านด้วยไม่ใช่แค่ลอกสิวอย่างเดียวนะยังทำให้ผิวใสด้วยนะคะตัวนี้นะคะเขาจะเป็นโคลนขาวนะคะที่ช่วยในการกำจัดสิวเสี้ยนและสิวหัวดำนะคะแต่ว่ามันจะไม่ใช่แค่เป็นมาสก์ที่แบบใช้ลอกดึงออกมาธรรมดานะคะแต่ว่าเขามีการเติมน้ำแร่ลงไปในตัวมาสก์นี่ด้วยนะคะใครที่มีปัญหาผิวแห้งผิวไม่ชุ่มชื้นนะคะเวลาใช้ตัวนี้แล้วอะผิวมันจะมีความเนียนนุ่มมากขึ้นมีความชุ่มชื้นมากขึ้นนะส่วนผสมหลักๆนะคะก็คืออะโลเวรานะคะช่วยเติมความชุ่มชื้นให้กับผิวแล้วก็ช่วยลดรอยสิวรอยดำนะ2ก็คือ Witch Hazel นะคะจะช่วยกระชับรูขุมขนแล้วก็ช่วยกำจัดสิ่งสกปรกออกจากใบหน้านะคะแล้วก็ช่วยแก้ปัญหาเรื่องผิวหน้ามันด้วยนอกจากนี้ก็มีวิตามิน E นะคะช่วยในเรื่องของการลดรอยเหี่ยวย่นบนใบหน้าได้ดีนะคะหรือว่าหน้าใครไปโดนแดดมามีความกร้านกรำแดดนะคะก็จะช่วยให้ผิวหน้าดีขึ้นได้นะคือเขาบอกว่าเวลาทำเนี่ยต้องล้างหน้าให้สะอาดก่อนนะคะแล้วก็ถ้าไม่อยากแบบรู้สึกเจ็บมากตอนลอกนะคะให้ใช้น้ำอุ่นประคบหน้าก่อนนะก่อนที่จะมาสก์หน้าลงไปอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ล้างหน้าสะอาดเรียบร้อยนะคะกบเอาผ้าชุบน้ำอุ่นน่ะเช็ดหน้านิดนึงนะคะเพราะว่าเขาบอกว่าถ้าไม่เช็ดน้ำอุ่นเนี่ยมันจะโหดมากๆเลยนะคะตอนที่ดึงมาสก์ออกมามันจะเจ็บมากโอเคมาเริ่มกันเลยนะคะ นี่เนื้อมันจะเป็นโคลนแบบนี้ขาวๆ หอมดีนะทุกคน เวลาทาก็หลีกเลี่ยงรอบดวงตาเอาไว้นะคะ แล้วก็เลี่ยงรอบๆปากด้วยนะทุกคน แล้วก็อย่าเผลอไปทาคิ้วนะทุกคน เดี๋ยวคิ้วหายนะ กบต้องทาตรงจมูกเยอะๆ เพราะว่าตรงจมูกเนี่ยมันมีสิวเสี้ยนอยู่เยอะนะคะ โอเค เรียบร้อย เดี๋ยวรอมันแห้งแล้วเดี๋ยวมาลอกกันนะ
A few moments later.
ได้เวลาลอกแล้วนะคะ อันนี้ผ่านมาประมาณ 15 นาทีแล้วมันแห้งๆตึงๆแล้วนะคะ เขาบอกว่าให้ดึงย้อนขึ้นมานะคะ ทุกคนกบอยากจะแบบกระชากไปเลยนะ แต่มันไม่ได้จริงๆทุกคนมันแบบ ทุกคนได้ยินเสียงปะ คือแบบว่าโหดมากนะคะ กูรู้สึกได้ถึง ไรขนตรงเนี้ยที่มันหลุดออกมา โอ้ย อันนี้ในบรรดา ที่ลอกสิวเสี้ยนทั้งหมดอะกบว่าอันนี้มันน่าจะลอกได้เยอะสุดแล้วนะ เพราะว่ามันมีความเจ็บมากๆ โอ้ย โอ้ย เจ็บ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  โอ้ย โอ้ย ตรงเนี้ยเจ็บมาก โอ้ย ตรงเนี้ยไม่ควรจะทาทุกคนกบว่ากบพลาดแบบทาตรงนี้แล้วเจ็บมากนะ ควรจะทาถึงแค่ตรงนี้พออย่ามาถึงตรงนี้นะ เจ็บ ตรงนี้เป็นส่วนที่กบคาดหวังที่สุดก็คือจมูก ตรงหน้าผากกบไม่ค่อยมีอะไรมากอะ จริงๆคิดว่าไม่น่าจะมีอะไรหลุดออกมานะ คิดว่าน่าจะธรรมดา อาจจะมีขนหลุดออกมา โอเค เดี๋ยวเรามาดูกัน อันนี้คือตรงจมูกอะจะเห็นเลยว่าสิวเสี้ยนหลุดมาเพียบเลยเห็นปะ สรุปว่าหลังจากที่ได้ลองใช้ Cathy Doll Blackhead Cleansing White Clay Mask นี่แล้วนะคะ รู้สึกว่าชอบมาก เพราะว่า1คือสิวเสี้ยนสิวอุดตันเนี่ยมันหลุดออกอย่างเห็นได้ชัดเลยนะคะ 2ก็คือด้วยความที่มาสก์เนี่ยมันแบบ มันดึงสะใจมากจริงนะคะ พวกขนไรขนต่างๆอ่ะมันหลุดออกไปด้วยเลยทุกคน ซึ่งปกติอ่ะพวกไรขนแบบเนี้ยเวลาแต่งหน้าแล้วมันจะแบบดูไม่ค่อยดีเนาะ หน้ามันจะไม่ค่อยเนียนอ่ะ แล้วมันก็จะเป็นจุดกำเนิดที่ทำให้เกิดสิวอุดตันต่างๆด้วยนะคะ 3ก็คือรู้สึกว่าผิวมันมีความเนียนนุ่ม แล้วก็ชุ่มชื้นมีความแบบ ผิวเรียบเนียนอ่ะชอบนะคะแล้วข้อ4นะคะก็คือรู้สึกสะใจนะคะ มันเป็นความสะใจล้วนๆเลย ปกติอะเวลาใช้บางยี่ห้อ แล้วดึงแล้วแบบสิวมันไม่ค่อยออก แต่อันนี้คือทำแล้วแบบสิวเสี้ยนมันหลุดจริงๆนะคะทุกคน ก็ใครที่อยากลองใช้นะคะ ไปหาซื้อมาใช้กันดูที่ 7-Eleven นะคะ ราคา 20 บาทเท่านั้นนะคะ ถ้าใครลองใช้แล้วรู้สึกเป็นยังไงนะคะ ก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะ จะได้เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆคนอื่นๆด้วยนะคะ ก่อนไปนะคะ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ไปด้วยนะคะ กดกระดิ่งด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆคลิปต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
And you can have your dream. You're the best around. Nothing's gonna keep you down. You're the best around. Nothing's gonna ever keep you down.